สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์พลิมาวินิธาสถิตกุลนะคะ เป็นอาจารย์ประจำคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยในเรื่องของหลักการใช้ภาษามือนะคะ แล้วก็การสะกดนิ้วมือเพื่อการสื่อสารค่ะ วันนี้วิทยากรรับเชิญของเรานะคะ ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์คมคิดสันสนเกียรติค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์คะวันนี้ก็อยากจะมาพูดคุยนะคะ ในเรื่องของหลักการสื่อสารด้วยภาษามือค่ะ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือที่มีความสำคัญนะคะ ที่ใช้ประกอบการสื่อสารก็คือเป็นในเรื่องของการสะกดนิ้วมือนะคะ ขอถามคำถามแรกเลยค่ะอาจารย์คะ โครงสร้างของภาษามืออย่างที่เราทราบกันนะคะ ก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 โครงสร้างนะคะ มาดูตัวแรกที่คิดว่า เป็นประเด็นนะคะแล้วเราคิดว่าน่าจะต้องให้ความกระจ่างกับท่านผู้ชมก็คือในเรื่องของท่ามือนะคะ ท่ามือเนี่ยค่ะ มันมีความสำคัญกับการสื่อสารภาษามือยังไงบ้างคะ
องค์ประกอบของภาษามือที่มี 5 อย่างเนี่ยค่ะ
ค่ะ
5 อย่างคือรวมกันเป็น 1 คำ นะคะในความคิดของดิฉันซึ่ง
ค่ะ
จะบอกว่า ท่ามือเนี่ยมันเหมือนกับตัวอักษรเหมือนกับการเริ่มเขียนตัวอักษร เวลาหนึ่งคำคำหนึ่งเนี่ยเราจะทำให้มันชัดเจนเนี่ยท่ามือจำเป็นจะต้องชัดเพื่อการสื่อสารที่ดีแล้วก็ตรงกับความหมายค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือความสำคัญของท่ามือนะคะ
ใช่
ก็จะช่วยให้ รูปประโยคชัดเจนขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะ แล้วจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่าท่ามือของผู้สื่อสารเนี่ยทำท่ามือไม่ชัดคะอาจารย์
ถ้าไม่ชัดคนหูหนวกอาจจะเข้าใจผิดได้
ค่ะ
ถ้าสมมติเอาอย่างนี้ก็คือดิฉันจะไปที่ตัวสะกดนิ้วมือ
ค่ะ
ตัวสะกดนิ้วมืออย่างนอหนูมอม้าตอเต่าเนี่ย มันคือการขยับตำแหน่งแค่ ทีเดียวก็คือตอเต่านอหนูมอม้า
ค่ะ ค่ะ
เวลาล่ามแปลค่ะบางทีด้วยการที่ว่าเราจะต้องจับข้อความ เราจะคิดไปถึงคำข้างหน้าแล้วแต่มือเราจะอยู่ที่คำที่กำลัง
ที่คำที่เรากำลังสื่อสาร
สื่อสารใช่ถ้าสมมติคุณเขาเรียกว่าโฟกัสไม่ดีปุ๊บคำมันก็จะเปลี่ยนเลยค่ะจะทำให้คนหูหนวกเข้าใจผิดแล้วอย่าคิดว่ามันเป็นจุดเล็กๆคนหูหนวกเห็นค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
เคยมีหลายๆคำที่พอทำภาษามือไปแล้วคนหูหนวกเขาก็ส่งมาบอกเอ้ยวันนี้สะกดผิดนะหรืออะไรผิดค่ะ
แสดงว่าเราในขณะที่เราทำงานเนี่ยก็มีการตรวจสอบโดยคนหูหนวกด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะอย่างอาจารย์ปริมาก็
นะคะ ค่ะ
จะเป็นคนบอกดิฉันว่าจังหวัดปัตตานีเวลาทำภาษามือ
จังหวัด ค่ะ
ป
ปัตตานีใช่ค่ะ
น ใช่ไหมคะ ส่วนล่ามส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นปตแค่เนี้ย
อืม
นกับตเนี่ย คนหูหนวกเห็นแล้วก็
อืม แล้วก็ล่ามคนนี้ใช้ตอเต่าล่ามคนนี้ใช้นอหนู
ใช่เขาบอกว่าเอ๊ะทำไมล่ามแต่ละคนใช้ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ทั้งที่เป็นชื่อจังหวัดควรที่จะต้องเหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็คือสิ่งที่เขาเหมือนกับบางทีเรานึกว่าเขาไม่เห็นหรอกมันเร็วนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเขาเห็น
อย่างนี้ค่ะ หูหนวกเห็นแต่เรื่องปนกับปตเนี่ยค่ะมันจะเป็นเรื่องรายละเอียดของการใช้คำว่าชื่อจังหวัดจริงๆอ่ะเขาชื่อย่อจริงๆคือปน
อืม ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นส่วนที่ตระหนักนะคะว่าถ้ามือที่ชัดเจนนะคะก็ช่วยให้การสื่อสารเนี่ยมันถูกต้อง
ใช่
นะคะทั้งผู้รับแล้วก็ผู้ส่งด้วย
ใช่ค่ะ
นะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งสำคัญนะคะเรามาดูคำถามถัดไปเลยนะคะล่ามเนี่ยควรจะมีการหรือผู้ใช้ภาษามือเนี่ยนะคะจะต้องมีการตระหนักในการที่จะใช้ท่ามือหรือว่าโครงสร้างของภาษามือเนี่ยในเรื่องอื่นๆยังไงบ้างคะอาจารย์
ถ้ามืออ่ะจริงๆมันเป็นส่วนย่อยของคำคำหนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาเรายังไม่พูดถึงประโยคนะคะก่อนที่จะไป
ค่ะ
ได้คำคำหนึ่งเนี่ยท่ามือหนึ่งก็คือควรชัดเจน
ค่ะ
ไม่แบบ
เร็วเกินไป
เร็วหรือรวมมันไม่ควรที่จะชัดเจนใช่ค่ะแล้วก็อย่าง
ค่ะไม่ควรรัวนะคะอาจารย์ค่ะ
ก็ทั้ง5องค์ประกอบแหละค่ะ
ค่ะ
ก็ทิศทางการเคลื่อนไหวอย่างการเคลื่อนไหวทิศทางเนี่ยแค่หันกลับปุ๊บมันก็ความหมายผิดไปเลยอย่างคำว่าไปกลับมา
ค่ะ ความหมายเปลี่ยนค่ะ ค่ะ
มือเดียวกันเลยไป
ถ้ามือเดียวกันเลย
กลับมา
ค่ะ
ผิด ความหมาย
อืม
ผิดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ถ้าเราบอกว่ามามามาก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่แล้วมันคือคำว่าไป
<laughs> นะคะ ใช่
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะนั้น
ส่วนสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่อาจารย์เรียนไว้ก็คือเรื่องสีหน้า
ค่ะ
นะคะก็คือสีหน้าต้องชัดเจนคือทุกอย่างควรชัด
อืม
เหมือนกับการเขียนบางทีเราอาจจะอ่านประโยคเข้าใจแต่เราจะติดอยู่แค่คำคำเดียวอะไรนะมันอะไรนะมันจะทำให้
ค่ะ ค่ะ
เสียเวลาแล้วก็ไม่ลื่นไหลอะค่ะสำหรับการเป็นล่ามก็ควร
ค่ะ อือหือ
โฟกัสในองค์ประกอบเล็กๆก่อนที่จะเป็นประโยค
ค่ะเพราะฉะนั้นอย่างที่อาจารย์บอกไว้ก็คือว่า5ตัวเนี่ยโครงสร้างทั้ง5องค์ประกอบรวมกันเป็นคำศัพท์1คำเพราะฉะนั้นทุกองค์ประกอบมีความสำคัญหมดเลย
ใช่ ค่ะ
นะคะไม่ว่าจะเป็นทิศทางความเร็วช้าของมือค่ะอาจารย์เป็นยังไงบ้างคะ
ความเร็วช้ามันอยู่ที่ความถนัดของล่ามแล้วก็เรื่องที่แปลค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ล่ามใหม่ๆไม่แนะนำว่าไม่ต้องจะเป็นต้องเร็วค่ะ แล้วที่สำคัญก็คือคุณแปลที่ไหนถ้าคุณแปลกับคนหูหนวกที่อยู่กับเขาอยู่กับคนหูหนวกด้วยกันเนี่ยนั่งอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ต่อหน้าเลย face to face
เป็นเรื่องที่ดีมากไม่ต้องประมาทเลยก็คือคุณสามารถทวนคำกับคนหูหนวกได้คุณเรียนรู้อยู่ตรงนั้นได้
ค่ะ ค่ะ
นั่นคือการสื่อสารทั้งสองทางคือคุณทั้งให้ภาษามือแล้วคุณก็ดู feedback ของคนหูหนวกที่ให้กลับมาตรงนั้นได้หมด
ค่ะ
ค่ะมันต่างกับเรื่องล่ามทีวีที่จะเป็นการสื่อสารทางเดียว
อืม ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็คือนั่นหมายความว่าถ้าเกิดเราใช้การสื่อสารหรือเราเป็นล่ามแบบ face to face เจอคนหูหนวกเลยเนี่ยเป็นโอกาสที่ดี
อืม ดีค่ะ
เพราะว่า
ดีก็คือว่าเราจะเห็นสีหน้าเขาเลยว่าเขาเข้าใจที่เราทำหรือเปล่า
อืม
แล้วก็ได้ทวนด้วยถ้าไม่เข้าใจเนี่ยพอเราบางทีเขาก็พยักหน้าเนี่ยแต่จริงๆเราดูแล้วไม่เข้าใจหรอก
ค่ะ <chuckles>
ถามซ้ำเข้าใจไหม
ค่ะ
ค่ะเรื่องการเป็นล่ามนี่ถามทวนได้นะคะแล้วดีมากที่อยู่กับคนหูหนวกตรงนั้น
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็คือบางครั้งเนี่ยนะคะเราเห็นสีหน้าเขาแล้วไม่เข้าใจเราก็สามารถที่จะสื่อสารซ้ำไปได้นะคะ
ใช่ เข้าใจไหมไม่เข้าใจตรงไหนตรงนี้เหรอตรงเนี้ยเข้าใจเรามันไม่ใช่อธิบายค่ะแต่เรา เหมือนกับ ถามไอ้ตรงที่เขาไม่เข้าใจเนี่ยคืออะไรเพื่อถ้าสมมติมันเกินหน้าที่ของล่ามไปเราก็เข้าไปถามผู้ที่พูด
ค่ะ
ว่า ตรงเนี้ยค่ะคนหูหนวกไม่เข้าใจ
อืม
มันสามารถสื่อสารด้วยกันสองทาง
นะคะอยากจะเน้นอีกจุดหนึ่งนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความเข้าใจที่กระจ่างขึ้นว่าถ้าเราจะไปเป็นล่ามนะคะ แล้วอาทิเช่นเราไปล่ามชุมชนค่ะอาจารย์คะ พาเขาไปหาหมอหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเราล่ามแล้วเราไม่รู้คำศัพท์ หรือไม่รู้จะสื่อยังไง นะคะกรณีนี้เราขอให้คนหูหนวกเนี่ยช่วยบอกเขาเรียกว่าอะไรภาษามือเราอย่างนี้ได้ด้วยไหมคะอาจารย์คะ
ได้ค่ะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็คือความสำคัญของการสะกดนิ้วมือ
อืม อืม
อย่างมีโรคอย่างตอนเนี้ย โควิดเนี่ยหรือยาที่ใช้กับโควิดเนี่ยมันจะชื่อยายาวๆยากๆมันไม่มีชื่อยาเฉพาะเราก็ต้องสะกด
ค่ะค่ะ ค่ะ
พอสะกดปุ๊บคนหูหนวกเขาจะให้คำศัพท์เรากลับมา
อ่า
นะคะ
อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่เราใช้นะคะก็คือว่า
ใช่
เราจะตระหนักมากเลยเวลาเป็นล่ามภาษามือเราจะระวังการคิดคำศัพท์ขึ้นมาเอง
ใช่ค่ะ
อันนี้จะไม่ได้เลยนะคะก็ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเราไม่รู้เราก็จะอธิบายว่ามันคืออะไร นะคะจากนั้นคนหูหนวกเขาก็จะให้ท่ามือมา
ใช่ ใช่
เราก็จะใช้ท่ามือนั้น
ใช่
อีกหนึ่งตัวนะคะเมื่อสักครู่อาจารย์ได้เกริ่นในเรื่องของการสะกดนิ้วมือไปแล้วนะคะเรามีความจำเป็นต้องใช้การสะกดนิ้วมือ ร่วมกับการสื่อสารเนี่ยกี่มากน้อยคะอาจารย์
การสะกดนิ้วมือเนี่ยส่วนใหญ่ใช้นะคะก็คือใช้ในคำเฉพาะ
ค่ะ
ชื่อถนนชื่อคนชื่อสิ่งของเฉพาะที่ยังไม่มีคำศัพท์เราจะใช้การสะกดนิ้วมือหมด
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็จะเกี่ยวข้องกับท่ามือ
ค่ะ
มันจะเวลาเราสะกดอ่ะเราควรจะสะกดให้ชัด
อืมกอไก
ช้าแล้วก็ชัด่ ใช
ขอไข่มันต้องช้าและชัดนะคะ
่ ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนกับถ้าสมมติคุณสะกดเร็วปุ๊บ เหมือนคุณเขียนตัวอักษรหวัดอ่ะ
อืม
มันเปรียบเสมือนตัวอักษรที่แบบคุณเขียนไปแล้วมันเอียงเอียงหวัดหวัดคือไม่รู้ว่าตัวนั้นคือตัวอะไร
บางทีก็อ่านไม่ออก
ใช่
อ๋อนะคะ
ก็คล้ายกันคือคุณถามว่า รูปแบบของมือสำคัญยังไงเนี่ยมันก็เกี่ยวเนื่องกับตรงนี้ค่ะว่าถ้าเราสะกดชัดก็เหมือนกับเราเขียนกอไก่ชัดเจนกอไก่มันเหมือนกับเราวาดภาพในอากาศเป็นตัวอักษรอยู่ในอากาศมันก็ชัด
อืม ค่ะ อ่า นะคะเพราะฉะนั้นก็คือเราอาจจะใช้การสะกดนิ้วมือเนี่ยร่วมประกอบในเรื่องของรูปแบบของการสื่อสารแต่สิ่งที่ตระหนักแล้วก็สำคัญก็คือว่ารูปมือจะต้องชัดนะคะแล้วก็การสะกดนิ้วมือก็จำเป็นต้องเร็วไหมคะ
ใช่ ใช่ ไม่คุณมีเวลาล่ามอ่ะมันจะมีเวลาให้มากหรือน้อยขนาดไหน
ค่ะ ขึ้นอยู่กับเวลา
ใช่
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่ใช้นะคะ
ใช่
เราอาจจะไม่จำเป็นจะต้องใช้การสะกดนิ้วมือบ่อยๆนะคะก็อยู่ที่เวลานะคะแต่ถ้าเกิดเราไปล่ามชุมชนแล้วคำคำนั้นจำเป็นจะต้องขยายความหรือเขาจะต้องรู้จัก นะคะความหมายหรือว่าคำศัพท์คำนั้นเราก็ใช้การสะกดนิ้วมือให้เขาแบบนี้นะคะอาจารย์
ใช่ค่ะคืออย่างบางทีเราเนี่ยสะกดไปแค่2-3ตัวอักษรเนี่ยคนหูหนวกเข้าใจแล้วรู้ละ
ค่ะ ค่ะ
ไปผ่านคำนี้ได้เลยเขารู้แล้วว่าคืออะไรเขาก็จะไปได้เลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาสู่คำถามข้อสุดท้ายนะคะอยากจะให้ ไม่เชิงคำถามค่ะอาจารย์คะอยากจะให้อาจารย์เนี่ยฝากข้อคิดเห็นหรือว่าหลักการนะคะที่เมื่อเราต้องสื่อสารด้วยภาษามือนะคะในฐานะที่อาจารย์เป็นล่ามภาษามือนะคะว่าควรจะตระหนักหรือว่ามีหลักการยังไงบ้างค่ะอาจารย์คะ
ภาษามือเหมือนกับภาษาทั่วไปค่ะสิ่งสำคัญที่สุดก็คือพื้นฐาน ถ้าคุณอยากจะเก่งภาษามือถ้าคุณต้องอยู่ที่พื้นฐานให้แน่น
ค่ะ
พื้นฐานแน่นภาษามือชัดคำแต่ละคำออกมาชัด คุณสื่อสารกับคนหูหนวกรู้เรื่อง
ค่ะ
พื้นฐานเป็นสิ่งสำคัญทั้ง5องค์ประกอบเนี่ยค่ะไอ้ห้าอย่างที่อาจารย์เคยเล่ามาเคยเกริ่นมาเรียบร้อย
ได้เกริ่นมาแล้วค่ะ
5อย่างเนี่ยถ้าคุณแม่น คุณชัดเจนถูกต้อง
ค่ะ
ทำพื้นฐานไปซ้ำๆคำศัพท์ใหม่ๆมามันก็ไม่พ้นพื้นฐาน
5ตัวนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะวันนี้นะคะเราก็ได้รับความรู้นะคะจากท่านอาจารย์คมคิดสันสนเกียรติค่ะอย่าลืมนะคะองค์ประกอบ5ตัวนะคะที่จะใช้นะคะในการสื่อสารของ ล่ามภาษามือหรือแม้กระทั่งผู้ที่จะใช้ภาษามือในการสื่อสารค่ะใน1คำนะคะเมื่อเราจะต้องสื่อสาร ท่ามือจำเป็นจะต้องชัดเจนนะคะ การเคลื่อนไหวของมือ ทิศทางนะคะการพลิกหันฝ่ามือและอีกสำคัญอย่างหนึ่งนะคะที่อาจารย์ให้ข้อแนะนำก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องทำมือเร็ว
ใช่
นะคะแต่ทำมือให้ชัดนะคะตอนดิฉันปฏิบัติหน้าที่ล่ามใหม่ๆเข้าใจผิดค่ะว่าการทำมือเร็วคนที่ทำภาษามือเร็วคือคนเก่ง นะคะแต่ในความเป็นจริงแล้วทำมือเร็วแต่คนดูดูไม่ทันก็ไม่มีประโยชน์เลยนะคะอันนี้ก็คือหลักการแล้วก็หัวใจนะคะที่จะฝากให้ทุกท่านนะคะได้ฝึกฝนแล้วก็เรียนรู้ร่วมกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณท่านอาจารย์คมคิดสันสนเกียรติค่ะ
ใช่
นะคะท่านได้ให้ความรู้กับเรานะคะในเรื่องของหลักการใช้ภาษามือแล้วก็การสะกดนิ้วมือในการสื่อสารภาษามือนะคะหวังว่าทุกอย่างนะคะที่เราได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ